สวัสดีเด้อ เอฟซีทุกผู้ทุกนามเด้อสาธุ
ครับ สาธุนะครับ
แอดมินก็ขอบคุณหลายๆ
ครับ
สิเว้าเรื่องหยังน้อสู่ฟังน้อมื้อนี้
มื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้วคุณยายเป็นจั่งใดน้อครับ ฝันดีบ่มีมีตัวใดมั่นใจบ่ครับ
โค้งโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายบ่ลูกหลา
ครับ
บ่ฝัน
อ๋อ
มีแต่ปู่เพิ่นสรุปเลขมื้อเช้านี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าตัวเก่า
อ๋อ ปู่ก็ว่าตัวเก่าอยู่นะครับเนาะ
แม่นปู่ก็ว่าตัวเก่าเพิ่นให้ล่างเจ็ดห้าตัวเดียวเลย
ครับ
แต่คุณยายมักเจ็ดเก้า
ครับ
เพราะว่ามันเหลืออยู่มันบ่ทันออกแต่ว่ามันสิมาตัวเก่าเจ็ดสอง
ครับ อ๋อ มันสิมาตัวเก่าเจ็ดสองว่าติครับ
เพิ่น แม่นเพิ่นว่าจั่งเพิ่นให้จั่งเพิ่นให้เจ็ดหนึ่งสองแม่นบ่
ครับ
งวดว่างหนึ่งหั้นคันเราตัดซื้อเราก็ได้กิน
ครับ
ฟังเบิ่งคักคักบัดทีนี้งวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเก่าแหม
อ๋อ
เก้าเจ็ดสองแหม
ครับ
เก้าเจ็ดสองเราเบิ่งคักคักเนาะงวดว่างหนึ่งหั้นเนาะ
ครับ
เก้าเจ็ดสองเพิ่นสิสร้างพญานาคเจ็ดเศียรสององค์เหมือนเดิม
ครับ
สองก็ยังเศียรก็เป็นเก้าก็สองเก้าก็ออกแล้ว
ครับ
บัดทีนี้มาเหลือเจ็ดเจ็ดสองก็ออกแล้ว
ครับ
หนึ่งเจ็ดก็ออกแล้วสองเที่ยมันมาเหลืออยู่เจ็ดเก้า
ครับ
คุณยายว่าเจ็ดเก้าสิมาบ่สิมาล่างหรือมาบน
อ๋อ ครับ
แต่มื้อเช้าเพิ่นก็เว้าอยู่เพิ่นว่าเพิ่นให้เอ้าพอให้ตรงตรงเก้าเจ็ดสองว่าซั่น
ครับ
ข้างล่างให้เจ็ดห้าตัวเก่า
ครับ
แต่คุณยายบ่ทันกล้าถามเพิ่นดอกคนหลายอยู่
อืม มื้อเช้านี่คนหลายบ่ติครับ
เอ่อซุมลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นลูกลูกเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่นอร์เวย์เพิ่นเคยถูกหลาย
ครับ
เพิ่นถูกเจ็ดเจ็ดหนึ่งงวดแรกนั่นน่ะได้หลาย
ครับ
เพิ่นเลยให้แม่เพิ่นมาเอาดอกไม้พวงมาลัยมากราบ
อืม เอาดอกไม้พวงมาลัยมากราบเนาะครับ
แม่น
อ๋อ ก็เลย อั่น ได้มีโชคบ่ครับหรือจั่งใดนี่ครับ
เพิ่นมีโชคค่ะเพิ่นมีโชคเพิ่นก็เลยเอาเงินมาถวายเฮ็ดถนนนำ
อ๋อ เอาเงินมาถวายให้เฮ็ดถนน อ๋อ ก็คือได้เจ้าภาพนี่มา มาจากอิหยังเกาะครับ นอร์เวย์ว่าติครับ
แม่นเพิ่นโทรมาให้แม่เพิ่นมาแต่เช้าเลยมื้อเช้านี้ เพิ่นก็บอกตัวเก่าเดะล่ะ
อืมบอกตัวเก่าอยู่นะครับเนาะ
แม่นเฮ็ดถนนช่วยเพิ่นเด้อกับเฮ็ดประตูโขงเพิ่นให้ เจ็ดห้าตัวเดียว
อ๋อ
ล่างพะนะ
ให้เกียรหาตัวเดียว
แม่นเพิ่นสรุปให้แล้ว
ก็คือเป็นเป็นเลขล่างว่าติครับ
แม่น คุณยายมักเก้าเจ็ดนั่นเห็นบ่นั่นเจ็ดเก้านั่นตัดซื้อเอา
อืม อ๋อ
จั่งงวดหว่างหนึ่งหั้นคุณยายมานั่งสรุปเนาะ
ครับ
เจ็ดสองหนึ่งงวดนั้นแม่นบ่
ครับ
งวดหว่างหนึ่งหั้น คันตัดซื้อหนึ่งเจ็ดก็ได้กิน
ครับ ก็คือคุณคุณยายอั่นก็คิดเอ่อมักตัวใดเนาะครับเว้าให้ฟังอีกจักเที่ยหนะครับ
คุณยายมักเจ็ดห้านี่ล่ะล่าง
อ๋อคุณยายมักเจ็ดหาล่าง
แม่นกับเจ็ดเก้า
อ๋อ กับเจ็ดเก้านะครับเนาะ
ล่างเนาะ
ครับ อ๋อ
ห้าศูนย์ก็นำมาอยู่เดะเพราะว่า พญานาคตัวยาว ห้าสิบเมตรนี่ก็อย่าลืม
อ๋อพญานาค
แต่เก่าเลขเพิ่นนี่บ่หนีไปไสดอกเพราะว่าคันเว้าแล้วก็
ครับ
ย้อนกลับเพิ่นมาก็ยังคือเก่าบ่บ่หลายโตดอก
ครับ อืมบ่หลายตัวนะครับ
คุณยายมักเก้าเจ็ดเจ็ด
ครับ
เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นว่าเจ็ดเจ็ด เพิ่นว่าเพิ่นเฒ่าเฒ่า เฒ่าคักเพิ่นว่า
อืม ครับ
เฒ่านี่สิเอาไปไว้ไสปู่เอาไปไว้ทางหน้าเพิ่นว่า
อ๋อครับ
เอาผู้เฒ่าไปไว้ทางหน้ายายก็เลยตีใส่เก้าเจ็ดเจ็ด
ครับ อ๋อตีใส่เก้าเจ็ดเจ็ดนะครับเนาะ
แม่น นี่ล่ะลองเบิ่ง
ครับ
อย่าซื้อหลายบอกพวก เอฟ ซี เพิ่น
ครับ นะครับ ก็คือยังเจ้าฟ้าวซื้อหลายนะครับเนาะ
แม่น
อ๋อ
อย่าฟ้าวซื้อหลาย
ครับ ครับ
เพิ่นสรุปมื้อเช้านี่ล่ะ
อ๋อ
เพิ่นให้เพิ่นให้เว้าว่าสิมาสร้าง ประตูโขงช่วย
อ๋อครับ
คนที่อยู่นอร์เวย์นั่นน่ะ
ครับ เพิ่นสิมาอั่นสร้างไอ้ประตูโขงซอยว่าติครับ
แม่น
ครับ
แต่ว่าแม่สมพรเพิ่นให้หนึ่งห้า
อ๋อแม่สมพรให้หนึ่งห้า
เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเปิด เปิดมื้อนี้เพิ่นก็เปิดอีหลีเพิ่นเปิดไหเงินไหคำเพิ่นเปิด อั่น
อ๋อครับ
เพิ่นเปิดประตู ประตูตู้เซฟเพิ่นว่าซั้น
ครับอืมก็คือเปิดให้เงินให้ค้ำมื้อนี้นะครับเนาะ
เพิ่นเปิด แม่น ยายละว่า เจ็ดห้ากับหนึ่งห้านี่มันเป็นตัวเดียวกันเดะ
ครับ
จักมันสิเป็น ตัวใดว่าซั่นเถาะ
อ๋อจักสิเป็นตัวใดนะครับเนาะ
แม่น อันแม่สมพรซื้อหลายเดะนั่นหนึ่งห้าน่ะเพิ่นให้ตัวเดียวเลยเพิ่นว่าพ่อให้แล้ว
อ๋อ ครับ
อย่าถามพ่อดูหลายว่าซั่นว่า
อืม
พากันไปเอาซะเอาแล้วเอามาสร้างซอย
ครับ อ๋อครับ
เฮ็ดถนนหนทางซอยพ่อ
ครับ
เฮ็ดประตูโขงซอยพ่อ
อ๋อครับ
แต่บนนี่คุณยายย้านมันเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเพราะว่าเจ็ดสองเนี่ยมันสองตัวมันอาจจะเป็นเจ็ดสองตัวก็ได้
ครับ อ๋อครับ
เป็นบนเด้อแยกให้แล้วนะ
ครับ
ตืมหาศูนย์ไปอีกนะ
อ๋อหาศูนย์อีกจังน้อยนะครับเนาะ
แมน ตัวยาวเนี่ย
ตัวยาวห้าสิบเมตรนะครับเนาะ
แมนแล้วก็เปิดวันที่ห้า
อืม
เริ่มลงมือวันที่ห้านั่นนะ
ครับ
นั่นล่ะเทิงประตูโบสถ์
ครับ
มีส่ำนี้ ถ้ามันขึ้นขึ้นตัวหนึ่งถ้ามันลงลงก็สิ
อืม ก็สิลงตัวหนึ่งว่าติครับ
บ่ลงดอกคุณยายว่าเลขเพิ่น
ครับ
อาจจะเป็น สี่สิบเก้าห้าสิบ
อ๋อสี่สิบเก้าห้าสิบนะครับเนาะ
ถ้าลงก็จะลงตัวหนึ่งดอก
ครับ
สิมีอยู่บ่คือลงคักแท้
ครับ
เห็นบ่เห็นรหัสบ่ ได้ได้ไปจักเหรียญ
เห็นอยู่จ้ะ
ได้ไปบ่หลายครับได้ไป
สอพระโชคได้ไปหลายปานใด อ่า
ของของผมได้ร้อยครับ
บ่ฮู้จ้ะ
เออได้ร้อยหนึ่งติ
ในของฝน
ครับฝนพาโชคครับ
ได้ไปร้อยหนึ่งฝนพาโชคเด้
ฝนพา
ฝนพา
อ
รวยค่ะ
รวย
ฝนพารวยกับดาพารวยจ้ะคุณแม่
ดาพารวย
ถ้าใครติดต่อเอ
ครับฝนพา
กับ
บูชามาทางนี้ก็ได้
รวย
กับฝนพารวย
ค่ะ
ครับ
ถ้าอยากได้เหรียญปู่ฤาษีหลังแตกก็ให้ติดต่อไปเลยนะคะ
ครับ
อืมก็เอาเบอร์โทรให้เพิ่นติล่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปค่ะคุณยาย
อืม จะมีจะมีโค้ดทุก ทุกเหรียญเลยนะคะ
ครับ
อาจจะมีโชคก็ได้
ครับ
ดูดีๆตาดีๆน่ะจะมีโค้ดทุกเหรียญเลย
ครับ เพื่อได้โชคได้ลาภนะครับเนาะ
มีโค้ด อยากให้มีโชคมีลาภปู่ว่า
ครับ
ให้มีเงินมีมีทอง ให้ทวีคูณขึ้น
ครับ ครับ
ได้เหรียญปู่ไปแล้วน่ะเพิ่นไปสวดอยู่พุ่นเด้อภูลังกาพุ่นเพิ่นก็เอามามื้อเช้านี่
อ๋อเพิ่นไปสวดอยู่ภูลังกาเนาะครับเนาะ
แม่น เพิ่นเขาก็เอามาให้มื้อเช้านี่เพิ่นเอาใส่ไหมาเลยไหเงินไหคำ
ครับ อ๋อ
ให้ติดต่อได้เลยนะคะ
ครับ ก็คือให้ติดต่อมาทางช่องได้เลยนะครับเนาะ
อืม ค่ะ
นี่นะครับผู้ใด เอฟ ซี ท่านใดครับสนใจอยากจะ เช่าบูชานะครับเหรียญปู่หลังแตกนะครับ
ค่ะ
ก็ติดต่อมาทางช่อง ฝนพารวยได้นะครับกับช่องดาพารวยนะครับก็จะ มีเหรียญของหลวงปู่หลังแตกเพิ่นนะครับ
ก็สิมีเอ่อเลขรหัส
ก็มีเลขรหัสนะครับอยู่หลังเหรียญปู่หลังแตกนะครับเนาะ
ค่ะ มีรหัสให้พร้อมเบิ่งคักๆอยู่ในหั้นล่ะ
ครับ
หาเทียเป็นบุญเป็นกุศลเนาะ
ครับ
เพิ่นให้
อ่าเป็นบุญเป็นกุศลได้โชคได้ลาภนะครับเนาะ
โค้งสุดท้ายก็มีให้ซ้ำเก่านั่นล่ะ
ครับ
เน้น
เอฟ ซี ท่านใด
ครับ
สนใจเหรียญปู่ฤาษีหลังแตก
เอฟซีผู้ใดเพิ่นบ่ใครมีตังก็บ่ต้องกลับดอกเอาตรงๆโลด
ติดต่อดาพารวยได้เลยนะคะเดี๋ยวดาพารวยจะลงเบอร์
ครับ
เลขปู่บ่ใครได้กลับดอก
โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปนะคะ
อ๋อเรียกผู้ก็ใครได้กลับนะครับเนาะ
ขอบคุณ เอฟซีทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องดาพารวยนะค
จ้า
ครับ
ะ
คันมีตังหลายๆก็ซื้อไว้นำแน่เจ็ดสองนั่นเก้าเจ็ดสองนั่น
เก้าเจ็ดสองมาสิครับครับ
ค่ะ แต่คุณยายมักซื่อๆดอกเก้าเจ็ดเจ็ด
ครับ ครับ
บน
อ๋อครับ
ล่างแยกให้แล้วเด้เจ็ดห้า
ครับ
หนึ่งห้า
ครับ
ห้าศูนย์
ครับ
น่ะ
อ๋อก็คือแยกแยกให้แล้วนะครับเนาะ
ค่ะเป็นลาง
ครับ เป็นแนวทางนะครับนำไปเสี่ยงโชคนะครับเนาะ
จ้า จ้าเป็นแนวทางเนาะ
จะบอกเนี่ยสิ
อันนี้เป็นเลขปู่ชีผ้าขาวเด้อกับปู่ตา
ครับ
อืมด้วยบารมีเพิ่นนี่ล่ะ
อันนี้เป็น เป็นแนวทางนะคะ เอฟซี
ครับ
ค่ะ
ก็
เอฟ ซี ทุกผู้ทุกน้ำกับเบิ่งคลิปตามคลิป
ครับ
ฝนพารวย
ครับด่าผ้ารวยครับ
ดาพารวยค่ะ
ครับ
ตามคลิปเพิ่นไปเรื่อยๆเด้อ
ครับ
คุณยายก็ได้ยินมาจังซี่คุณยายก็บอกจังซี่ล่ะ
ครับ
แต่มื้อวานเพิ่นว่าอยู่ เพิ่นว่ารถเพิ่นน่ะถ้าถอยมามันก็สิตำนั่นเต็นท์นั่นพอดีเลย
ครับ
เห็นบ่เสาเต็นท์
อ๋อ
<laughs> เสาเต็นท์น่ะตำปั๊วพอดี
ครับ
แต่คุณยายมักแปดสามว่ะ
อ๋อห้าแปดสามมาสิครับ
แม่นมักแปดสามบ่ได้มักสามแปดเด้
ครับ
คุณยายมักแปดสาม
ครับ
มันหลายโตหลายก็คอยซื้อเอา
ครับ
หาเที่ยได้ฟังหาเที่ยได้ทำบุญนำเพิ่นเนาะ
ครับ
เห็นละไปอันนั้นอันของปู่นาคราช อืมบ่เห็นเนาะที่นี่ เอาไปละมาหน่อย
ไปหรอกค่ะเอาของใครนึกว่าของหนู
อืม
หนูส่งตัว
ของผมนอนดีคือยังไง ของผมนอนดีครับ
นี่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 
นี่นะคะคือเหรียญปู่ฤาษีหลังแตกนะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจ เช่าบูชาก็ติดต่อเอสดาพารวยได้นะคะ เดี๋ยวเอสดาพารวยจะ
เห็นไหมลูกหลานแม่จังได้สิเห็น
ลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะ
บ่มีเลขด้วยเหรอครับอยู่ในนี้
อันคาถาเพิ่นไหม
อ๋อคาถาอาหัง อาหังวันทามิพระ พยาอนันตนาคราชนาคี สุสาอ นันตวดีนามะมิหัง สิทธิ
นี่ก็คือแนวทางนะคะ แนวทางสวยๆจาก คุณแม่ แซ่บเวอร์เอ็นแม่ครูหอมหวนนะคะ ก็ขอ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องดาพารวยนะคะ
มันสิเห็นบ่ล่ะล่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นคาถาเพิ่นจุดธูปเก้าดอกแล้วก็ขอเพิ่น